ขอแสดงความยินดีกับ1 ล้านวิวในเวลา2 วัน
อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณมากครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก
อืม
เร็วมากจริงๆครับผมขอบคุณ
เวอร์ไปไหมมันเวอร์
มันเวอร์มากมันปังปูริเย่มากครับผม
เออ
เอาตรงขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนเพลง Take It Off อย่างดีนะครับผม
ฉลองหรือยัง
ตั้งใจมากตั้งใจมากเพลงนี้
ฉลองกันหรือยังคะฉลองสักวัน
เออได้ฉลองไหม
โหฉลองล้านหนึ่งยังไม่ได้ฉลองเลยครับผมอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
นี่
วันนี้มีอีเวนต์ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
หลังจบงานใช่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มีอีเวนต์ไอคอนสยามครับเป็นอีเวนต์แรกของพวกเรา JASP.ER นะครับผมก็ตั้งใจมาก
ดูแบบว่าเข้ากับสถานการณ์มากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าสงกรานต์
ๆครับผม
Take It Off เอ้ยมัน
เออเนาะ
เออใช่เราก็
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องพากันถอดให้มันแบบเออ
ตอนแรกไม่ได้คิดแต่ พอไปฟังไปฟังมาเฮ้ยเข้ากับสถานการณ์อะ
อ่าเตรียมอะไรวันนี้เตรียมอะไรพูดเลย
summer นะเราต้องเจอกับอากาศร้อนใช่ไหมแต่พวกเราไม่กลัวเลยครับเพราะว่า JASP.ER ร้อนกว่าครับ
เออ
เอางี้
แสดงว่าวันนี้ก็คือเวทีแบบว่าเดือดแน่นอน
ครับผมก็อยากฝากติดตามครับผมบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจซ้อมจริงๆครับผม
คิดว่าแบบว่าจุดเด่นสุดๆของ JASP.ER เราคืออะไร
หน้าตาครับผม
อ่า
เอ้ยเอ้ย
อันนี้
ตอบแบบมั่นใจ
นี่
แค่นี้ก็ไม่มีใครเถียง
มันก็เห็นเห็นกันอยู่ไงเออ
<laughs> ไม่ผมว่าจุดเด่นของพวกเรานะครับคือเคมีที่มันลงตัวกันครับผมรู้สึกว่าชอบวงนี้อย่างหนึ่งคือเวลาเต้นแล้วสี่คนเนี้ย
อืม
ลายเต้นไม่เหมือนกันสักคนเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นการไม่เหมือนที่ลงตัวมากๆพอมารวมอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิด
อืม
magical บางอย่างที่ทำให้ มันดู perfect อะครับผมอะไรอย่างนั้นใช่
พอมารวมกันแล้วคือเต้นก็คือเต็มเวทีสุด
ใช่ ใช่ครับผมทั้งเรื่องเต้นทั้งเรื่องแบบเคมีในการพูดคุยของพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนิทกันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆมันเพราะอะไรมันเพราะอะไรอ่ะมันเพราะเคมีอะไรมาถึงแบบว่าทะลุอะไรกันขนาดนี้
หรือเรามีจุดเราจุดมุ่งหมายเราเดียวกันงี้ไหมใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ครับผมว่า
อืม
สิ่งที่ทำให้เราสนิทกันเร็วสุดน่าจะเป็น ความตั้งใจที่เหมือนกัน
อืม
อ่ะเหมือนเราพยายามจะไปสู่จุดเป้าหมายนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยเหมือนต้องจับมือกันผ่านไป
อืมอืม
มันก็เลยอาจจะสนิทกันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแบบมีคุยกันไหมแบบมีแบบเอ้ยผมอยากได้แบบนี้พี่อยากได้แบบนั้นมีการแบบกินเถียงกันไหม
มีคุยกันตลอดครับผมเอาจริงๆก็อย่างพี่ปอนเนี่ยก็จะมีพูดตลอดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยววงเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีคำนี้เดี๋ยว
อ่าอ่าต้องคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อยแล้วนะ
วงเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะ
แล้วอ่ะ เออเออ
ใช่แต่มันเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอกมันก็คือการปรับความเข้าใจกันเนี่ยแหละครับผมมันเหมือนการคุยเพื่อหาตรงกลางในการทำงานร่วมกันเพราะว่าแน่นอนว่าสี่คนสไตล์นิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม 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 อ่า
แต่นอกจากนิสัยแล้วคือเหมือนกับแล้วสไตล์การเต้นเหรอเพราะแต่ละคนก็คือเต้นเดือดกันมาหมดเลย
ครับ
เออ
เออเป็นสายเต้นเดือดเลยเป็นยังไงบ้างมาต้องมาแบบว่ามาเป็นให้มันเป็นทีมให้ได้
ผม ใช่ อืมก็ต้องมาหาตรงกลางครับผมต่างคนต่างมีสไตล์การเต้นที่ไม่เหมือนกันนะแบบมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้พอมาจับมาอยู่ตรงกลางต้องเต้นด้วยกันมันก็ต้องมีลายตรงกลางที่เหมือนกันที่ให้มันไปด้วยกันได้ผมว่าข้อดีของวงนี้ที่ผมบอกไปก็คือสี่คนลายเต้นไม่ค่อยเหมือนกันเลยแต่
อ่า อืม
แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วผมชอบตรงนี้มากๆเลย
มันคือเสน่ห์นะจริงๆมันถือว่าเป็นเสน่ห์นะเออ
ผมชอบตรงนี้มากๆเลยแบบเวลาดูคลิปเต้นรวมกันทีไรแล้ว
อ่า
หุยพี่มันเท่เนาะอะไรอย่างเงี้ยหันไปบอกพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือพวกเราอะสายเต้นแบบเต้นเก่งแหละเดี๋ยวเราได้มีโอกาสเห็น
ครับผม
JASP.ER ขึ้นเวทีเต้นรวมกันแน่นอน
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเป็น stage battle กันล่ะ
เออ
เออ
State Battle เห
เคย
เราจะจับคู่
รอ
ได้มองไว้บ้างไหมว่าแบบมันต้องมีสักโอกาสหนึ่งแหละที่เราอาจจะต้อง
battle กันยังไง
battle กัน
เอออาจจะลองแบบ battle ดูแบบเพื่อความมันอะไรอย่างเงี้ย
Battle เหรอ
เออ
เออเพราะสี่คนไม่ธรรมดาทั้งคู่
Battle โอ้โห ก็คือจับมาฆ่ากันเองเลยอะไรอย่างงี้
ลองจับ battle เพื่อความเดือดของ
เออ
อื้อหือผมว่า
เวที
พี่จุงนี่น่าจะกินขาด
เออ battle กับใคร
อ่า
เออ
ดี battle กับใครดีจุงเนี่ย
พี่จุง พี่จุงผมให้พี่อู๋เลยเพราะว่าเป็นสายเซ็กซี่เหมือนกัน
เออ
อ่า
เออ
เรา battle แบบนั้นเลย
พี่จุงนี่เก่งเรื่องเลื้อยอยู่แล้วเฮ้ยพี่อู๋นี่เขาก็เซ็กซี่ขยี้ใจเฮ้ย
อ่า
แล้วเราล่ะ
เราเป็นเด็กน้อยครับน่ารักครับผม
โอ
แสดงว่าเราจะจับคู่
้
battle กับพี่ปอนแล้วแน่นอน
เออ
เรา
ก็
จะ battle กันยังไงดีสไตล์ไหนดี
เรามันพี่น้องสาย lean ไง
เออเราต้อง
เราก็มา battle ความ lean กันหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้
นี่
stage นี้ไม่มีเสื้อ
เออแล้วไหนบอกว่าเราเป็นเด็ก
เอ้ย
ไม่มีเสื้ออย่าง
น้อย
ครับ
เงี้ยเหรอ
ไหนบอกว่าเราเป็นเด็กน้อย
ก็เป็นเด็กน้อยที่โตแล้ว
เอ้ยแต่เราโปโป้นะ
โตแล้วเด็กน้อยคนนี้โตพอที่จะเป็นแฟนพี่ได้ยังครับเออ เอาสิ
มองกล้อง
เอ อ
แล้วมัมหมี่จะอยู่ยังไงหนูลูก
มัมมี่ ผมไม่รับมัมมี่ครับวันนี้เออ
เออ เป็นไง
มามีขอ confirm นิดนึงลูกว่าเวทีนี้ไม่มีเสื้อใช่ไหม battle เวทีนี้
เออ battle ต้องไม่มีเสื้อเท่านั้น
ก็ดูแล้วแต่ความร้อนครับผมแล้วแต่ความร้อนของเวทีนั้น
เอาละ
ถ้าร้อนมากก็อาจจะถอดเสื้อออกเลยอะไรอย่างนั้น
รบกวนสปอนของเวทีกลางแจ้งเลยอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เออก็จะได้ hot แน่ๆ
จะได้ร้อนได้อ่ะเดี๋ยว
อ่าใช่ฮะ
เออ
เรารอดู
อ่า
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
สำหรับแล้วก็คือวันนี้คือยังไงนะ วันนี้ออกสื่อออกงานโชว์ stage แรกก็คือทำผมใหม่มาเลย
ใช่
นี่
เออ
undercut เป็นไง
อันเดอร์คัทเลยเออ
เอ้ย
ขัดใจพี่สาวไปจำนวนมากนะตรงนี้
เอ้ยนาชอบกันไหมครับชอบกันไหม
นี
ชอบไหม
่
อ่ะถาม
ลองตอบดู
ชอบ
มามีชอบไหม
มันมีชอบไหมครับผม
อ้าวไหนบอกไม่มีมาหมี
เอ้ย แฟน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 ทุกคนชอบไหมครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราลอง
<laughs> โอ้ยเขิน
เออ
เขิน
ให้แซนต้าแบบว่า
เออ
ขยี้ใจแฟนๆสาวๆทุกโพลว่าเย็นนี้ต้องมาเจอกัน
ครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับผมไอคอนสยามนะครับงานเย็นนี้นะครับก็ งานแรกของโปรไม่มีโปรเจกต์แล้ว
ไม่มีโปรเจกต์แล้วงานแรกของพวกเรา JASP.ER ครับนี่ปะ
เอ้ย งับ
อืม
ครับฝากด้วยนะครับงานไอคอนสยามเย็นนี้นะครับ
เออ
ไม่มีโปรเจกต์แล้ว งานแรกของพวกเรา JASP.ER นะครับผม
อืม
เขาฝากด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเวทีต้องเดือดแน่นอนนะครับ summer hot แค่ไหน JASP.ER hot กว่านั้นครับผมฝากด้วยครับ
เออ เออโอเค เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ